บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด สบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นะ อ่านะวันนี้ มีปั้นดินแล้วผมพ่นเข้ามานี่นะครับผม รับจ็อบก่อน เอฟ ซี รับจ็อบ ทางปั้นดินทั้งพ่นเข้านะครับผม เอาเข้าไปนะครับบรู้งานนี้รู้งานใดนะครับผม เอฟ ซี นะ มานี่มานี่มานี่ อยู่นี่ มานี่อยู่นี่นะโอ้ย นะผมผมพ่นนะครับมีคนกอก นี่ ให้นี่ทำนี่นะครับผมนี่ ให้น้อยๆนะครับให้ให้ให้พวกนี้ไปเลย อ่ะให้พื้นที่เขากัน อืม
อยู่อันตั้งเลย
มาเลยเข้ามา โอ้ยนักแสดงแบบผู้สาวนะคือเบรกดีแท้นะครับผม กอกเข้าไป โอ้นู่นนู่นนู่นเนาะอันเนาะอัน อันมันแซงจะปรับตรงนักๆปรับตัว เนาะ
นั่งเลยลังไป
เออ เอาไปถึงนี้ถึงบีมามาบิน อ่ะเทไปนี่ลูกดุมก็เป็นแผนกเท ผมแผนกพ่น กูแทงอ่ะ
เราก็ไทยเด้
กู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 แม่มันต้องรอกูเพิ่งเพิ่งบอก
เออนั่นเบ้ เออ ไม่ไกลเปะ
อ่าวันนี้มารับจ็อบนะครับรับจ็อบนะครับผม พ่นข้าวให้กับพออ้อยนะครับ เอฟ ซี หนึ่งทีก็ประมาณหนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับผม หนึ่งไร่ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานสองงานนี่แหละครับผม สรุปแล้วค่าแรงก็ได้ไร่ละร้อย <laughs> ลุกกันนี่ลุกครับผมลุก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  อ่า ปันปันดินก็ ปันดินก็ได้ห้าร้อยนะ เอฟ ซี นะ หกร้อยมันนี่ โอ้ อ่ะซอยก็เป็นครับผมให้ได้ เออ อันนี้ก็พ่นเขานะครับ ผมก็เริ่มดังแล้วเริ่มพ่นเขาตั้งแต่ พ่นบ่าวเฮียวมันนั่นเจ้าก็ติดใจนะครับผม เอฟ ซี นะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าผลงานเสียมาแต่ยังยังบ่ฮู้นะ ฮู้
นี่นะ
ทางการพ่นดีคือว่าเขาก็
อิทราแกดึงลัดอันตะกี้ได้หมบัวได้ทราได้ดึงลัดอัน
เรียกใช้บริการนะครับผมเอฟ ซี อ่ากลับมาเบิกมาแย่งกันนะครับผม พ่นข้าว นับ อ่า เนาะ ตอนนี้ลุงดุมกับลุงดุมเป็นคนจับกล้องนะครับผม ลุงดุมนะครับเป็นมือกล้องวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสั้นๆนะครับผมอ่ามาพ่นเข้า เอฟ ซี ชมกันนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับรอรอสวัสดีครับ